ชีวิตของมาดามน้อย เดี๋ยวเขาก็ตกนั่นแหละลูก จะกินไหมคะเดี๋ยวมามีป้อนเอาไหม ไม่เอา ไม่อ่ะ มามาหามามี่มา มาเร็ว เอาเร็วๆเนี่ย ดูซิเนี่ยของลูกอ่ะ อืม นั่น เอาเร็วๆเร็วเร็วเร็ว เอามาให้แม่ เอามาให้หม่ามี้เร็วๆ เอามาให้หม่ามี้ ลูกจ๋า คุณลูก ไหน อ่ะ ไปเอามาให้หม่ามี้สิ ของลูกอ่ะ ไปเอามา ไปเอาจิ้งจกมา ไป ไปเอาตัวแก่มาให้แม่ เร็วๆ กุงกรุยกรุยกรุย กุงกุยกุงกุยกุงกีกิ้งกังกงกิ่งกิ่งกวง กังกังกวางกิ่ง กิ่งกองกังกิ่งกุงกุงกังกังกรงเก่ง อ่ะเบบี้มาแล้ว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 อ่ะดิ้ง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 อ่ะดิ้ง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 กุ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 ้งกิ้งกิ้งกังกิ้งกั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 งกิ้งกังกุ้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 ง อ่ะ มาแล้วมาแล้ว พฤษภา มิถุนา อืม กรกฎา สิงหากันยา ลาวสิลูก กองนามะกองกิงกัง ตังนามะดองดิงกง กิงกิงกงกัง กังกุงกุง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอื้อ จะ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 ขวเขียคุคิดุดะจึงจังจึงจึงตึงดึง มาอะไรเลยเนี่ยของลูกเนี่ยเอาไหมจิ้งจกเนี่ย จิ้งจกหนูเนี่ยเดี๋ยวมามีซื้อให้ ให้ใหม่เอาไหม เดี๋ยวมามีซื้อให้ใหม่นะ บอกเดย์ว่าซื้อมาให้เบบี้ใหม่นะ โอเคไหม มันหัวขาดแล้วเนี่ยมือก็ขาดแล้ว ทำไมอะ ชงเฉียงชงชงจิงอะชังอะชงอะชึงอะชังอะกังอะกิงอะกงอะกังอะกงอะกึงอะกุงอะกิงอะกุกอะกักอะจักอะจึก จึกอะจึกอะจึกอะกุกอะกักอะกักอะกักอะกอกอะจักอะจุงจิงตุงตังกังกังกงเกง อ่ะ ยะ ชะชะชะอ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 ะชะ จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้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  อะ เอามาให้หมามี เร็ว โอ้ยดูที่นอนแม่ลูกนั่นนี่ค่ะ ที่นอนแม่ลูกค่ะ อ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ